ค่ะในเรื่องของบุคคลสำคัญนะคะ ความหมายก็คือบุคคลที่มีผลงานที่โดดเด่น หรือเป็นผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่ชุมชน สังคม ท้องถิ่น หรือประเทศนั่นเองค่ะสำหรับบุคคลสำคัญที่เราจะเรียนรู้กันในคลิปนี้นะคะคุณตาลขอแบ่งออกเป็น 3 ประเภทค่ะ ประเภทแรกก็คือบุคคลสำคัญของโลก และที่ 2 ค่ะ บุคคลสำคัญของประเทศไทยนะคะ และ 3 คือบุคคลสำคัญในระดับท้องถิ่นค่ะ ในลำดับแรกเรามารู้จักบุคคลสำคัญของโลกกันนะคะ เริ่มที่คนแรกค่ะ เด็กๆลองดูภาพนี้ก่อน จำได้ไหมคะ เขาคือใคร ถ้าอย่างนั้นไปดูภาพที่ 2 กันนะคะ แล้วภาพนี้ล่ะคะจำได้หรือยัง เขามีชื่อว่าอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ค่ะ หรือเราอาจจะเรียกเขาสั้นๆว่าไอน์สไตน์ก็ได้ค่ะ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นะคะ เกิดในวันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2422 ค่ะ เรามาดูกันที่ผลงานโดดเด่นเลยนะคะ ไอน์สไตน์เนี่ยเขาเป็นศาสตราจารย์ทางด้านฟิสิกส์นะคะ เป็นชาวเยอรมันเชื้อสายยิวค่ะ เขาได้ค้นพบทฤษฎีสัมพัทธภาพขึ้นนะคะในปีพุทธศักราช 2458 ซึ่งจากการคิดค้นทฤษฎีต่างๆของไอน์สไตน์อย่างมากมายเนี่ยนะคะนำมาซึ่งการสร้างระเบิดนิวเคลียร์ในเวลาต่อมาค่ะ บุคคลสำคัญท่านถัดมานะคะก็คือมหาตมะคานธีค่ะ ท่านเป็นชาวอินเดียนะคะ เป็นบุคคลสำคัญที่นำอิสรภาพมาสู่ชาวอินเดียค่ะ ท่านได้ยกเลิกระบบชนชั้นวรรณะในประเทศอินเดียนะคะ ในปัจจุบันนะคะ คานธีถือเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพ และความสงบสุขของคนทั้งโลก และหัวข้อถัดมาค่ะ บุคคลสำคัญของประเทศไทยนะคะ คนแรกที่จะแนะนำให้รู้จักก็คือ บุคคลท่านนี้ค่ะ มีชื่อว่าหลวงประดิษฐ์ไพเราะ หลวงประดิษฐ์ไพเราะนะคะ ท่านมีนามเดิมว่าสอนศิลปะบรรเลง ท่านเกิดในปีพุทธศักราช 2424 ค่ะ โดยท่านนะคะจะเป็นผู้ที่มีความสามารถในเรื่องของดนตรีไทย ต่อมาในปีพุทธศักราช 2468 ได้พระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหลวงประดิษฐ์ไพเราะ ท่านได้แต่งเพลงไทยเดิมนะคะ เช่นเพลงโหมโรงปฐมดุสิต เพลงขอมทองเถา เพลงโหมโรงสอนทองเป็นต้นนะคะ เนื่องจากเพลงไทยเดิมนะคะ เป็นเพลงที่มีความไพเราะ มีคุณค่า เป็นประวัติศาสตร์ของชาตินะคะทำให้ชีวประวัติของท่านจึงเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการอนุรักษ์ดนตรีไทยขึ้นค่ะ และบุคคลท่านถัดมาค่ะ มีชื่อว่ากรมพระยาดำรงราชานุภาพ ท่านได้รับถวายพระนามเป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทยนะคะ แล้วก็ได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก ในปีพุทธศักราช 2505 และท่านยังเป็นต้นสกุลดิศกุลด้วยค่ะ และอีกท่านหนึ่งค่ะ มีชื่อว่าสืบนาคเสถียรนะคะ ท่านเป็นนักอนุรักษ์แล้วก็นักวิชาการในด้านของทรัพยากรธรรมชาติ ท่านเป็นผู้ที่เอาชีวิตเข้าแลกนะคะ เพื่อเรียกร้องให้สังคมหันมาสนใจ แล้วก็ให้ความสำคัญที่จะปกป้องผืนป่าแล้วก็สัตว์ป่า จนวันที่ 1 กันยายน 2533 ค่ะ ท่านก็ได้ทำอัตวิบากกรรมนะคะ ก็คือการฆ่าตัวตาย เพื่อเรียกร้องให้สังคมแล้วก็หน่วยงานราชการ ให้หันมาสนใจปัญหาการทำลายทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ตอนนี้เด็กๆรู้จักบุคคลสำคัญทั้งของโลก แล้วก็บุคคลสำคัญของประเทศไทยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้บุคคลสำคัญในท้องถิ่นจากคลิปวิดีโอดังต่อไปนี้กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคาบเรียนของบุคคลสำคัญในท้องถิ่น วันนี้พี่มีบุคคลสำคัญในท้องถิ่นมาแนะนำให้น้องๆ ได้รู้จักอีกหนึ่งคน จากคาบเรียนที่แล้วน้องๆ ได้รู้จักกับครูสมพรสุดใจ ครูภูมิปัญญาไทยด้านแพทย์แผนไทยกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาทบทวนกันสักนิดนะครับ ครูสมพรสุดใจ ผู้ซึ่งจบการศึกษาเพียงชั้นประถมศึกษา แต่ด้วยความใฝ่รู้และมีความเพียรพยายาม มานะอุตสาหะ รับการถ่ายความรู้ด้านการแพทย์แผนไทยจากบิดา ซึ่งเป็นแพทย์แผนไทยโดยตรง และภาคเพียรหาความรู้เพิ่มเติมสม่ำเสมอ ด้วยการเข้ารับการอบรมเกี่ยวกับแพทย์แผนไทย จากความพยายามใฝ่รู้ของครูสมพรทำให้ท่านกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแพทย์แผนไทย จนกลายเป็นที่ยอมรับ ได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรตามสถานศึกษาต่างๆ และได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติมากมาย น้องๆ คงเห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าคนที่ใฝ่รู้ภาคเพียรพยายามก็สามารถประสบผลสำเร็จได้ เอาเลยครับน้องๆ คราวนี้เราจะมารู้จักบุคคลสำคัญในท้องถิ่นคนที่สองกันบ้างนะครับ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆ กันเลยครับ บุคคลที่พี่จะพาน้องๆ มารู้จักในวันนี้คือ นายบุญชอบเอมอิ่ม ครูภูมิปัญญาไทยด้านเกษตรกรรม ผู้คิดค้นพัฒนามะปรางสายพันธุ์ใหม่ 7 สายพันธุ์ ตอนนี้น้องๆ คงอยากรู้จักกับนายบุญชอบหรือคุณลุงบุญชอบกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นน้องๆ ตามพี่มาเลยครับ
พ่อกำลังจะพาเพลินไปไหนล่ะคะ
ไปเที่ยวจังหวัดสุโขทัยจ้า
เออพ่อ ถ้าผ่านสวนเอมอิ่ม ช่วยแวะให้แม่ด้วยนะแม่อยากจะซื้อมะปรางสักหน่อย เอ๊ะ ทำไมเราจะต้องซื้อมะปรางที่สวนนั้นด้วยล่ะคะ ทำไมเราไม่ไปซื้อที่ตลาด เพราะว่าที่สวนเอมอิ่มนั้นขึ้นชื่อเรื่องมะปรางมากเลยล่ะลูก คุณลุงบุญชอบเจ้าของสวนได้คิดค้นพัฒนามะปรางขึ้นมาใหม่ถึง7สายพันธุ์เลยนะลูก คุณลุงเขาเก่งจังเลยนะคะ
เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะไปแวะเที่ยวที่สวนบุญชอบเป็นที่แรกแล้วกัน เพราะที่นั้นน่ะเขาเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรให้นักท่องเที่ยวเข้าชมด้วย
ว้าว เยี่ยมไปเลยค่ะ เพลินจะได้เห็นต้นมะปรางจริงๆ
เอาละจ้า ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสวนบุญชอบกันแล้ว
อ้าว นั่นลุงบุญชอบเจ้าของสวนอยู่ด้วยนี่ โชคดีจริงๆเลย โชคดีอย่างไรล่ะคะแม่ โชคดีตรงที่คุณลุงบุญชอบจะถ่ายทอดความรู้เชิงเกษตรให้กับคนที่สนใจได้ฟังนะลูก
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปฟังกันดีกว่าจ้า จะได้รับความรู้ดีๆทางด้านการเกษตร อ้าว สวัสดีครับ สวัสดี เชิญครับ สวัสดีครับ พอดีผมกับครอบครัวเคยได้ยินชื่อของคุณลุงบุญชอบ ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตร สามารถพัฒนามะปรางสายพันธุ์ใหม่ได้ถึง7สายพันธุ์ จึงแวะเวียนมาเยี่ยมชมเลยครับ ยินดีมากเลยครับ ถ้าสงสัยหรืออยากทราบอะไร สามารถถามผมได้เลยนะครับ ครับ ถ้าเช่นนั้นรบกวนคุณลุงบุญชอบช่วยพาพวกเราเยี่ยมชมอะไรหน่อยได้ไหมครับ ได้เลยครับ เชิญตามผมมาทางด้านนี้เลยครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพ่อกับเพลินไปเดินชมสวนกับคุณลุงนะลูก เดี๋ยวแม่ขอตัวไปเลือกซื้อมะปรางรอทางด้านโน้นดีกว่า ค่ะ โอ้โห สวนของคุณลุงนี่ใหญ่จังเลยนะคะ
จ้า แต่ก่อนที่ลุงจะมีสวนเป็นของตัวเองอย่างทุกวันนี้ลุงต้องเริ่มจากการรับจ้างทำงานหาเงินมาเช่าที่เพื่อทำไร่ถั่วเหลือง ไร่ข้าวโพดมาก่อน จนกระทั่งปี 2522 ลุงจึงมีเงินมาซื้อที่แปลงแรก เพื่อปลูกพืชแบบไร่นาผสมกับสวนผลไม้
คุณลุงเก่งจังเลยค่ะ คุณลุงเรียนการเกษตรมาเหรอคะ
ไม่ใช่หรอกจ้าลุงเรียนจบมัธยมต้น ส่วนการเกษตรนั้นลุงศึกษาเพิ่มเติมจากการอ่านหนังสือ ฟังรายการวิทยุ และไปศึกษาดูงานตามแหล่งต่างๆ ที่สำคัญเลยคือลุงได้ศึกษาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงแล้วนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันจ้า
นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรล่ะคะ
ลุงเริ่มจากการพัฒนาพื้นที่การเกษตรทำการปลูกพืชผสมผสานจ้ะ
การปลูกพืชหลายๆชนิดในพื้นที่เดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะเก่งมากๆเลย คุณลุงครับ ผมอยากทราบว่าคุณลุงมีแรงบันดาลใจอะไรหรือครับ ในการพัฒนาสายพันธุ์มะปราง อ๋อแรงบันดาลใจเกิดจากการที่ลุงต้องการหาคำตอบว่าทำไมพืชที่นำมาปลูกจากแหล่งเดียวกัน คือภาคเหนือตอนล่างและภาคกลาง จึงเปลี่ยนแปลงไปได้หลายลักษณะ
เอ๊ะหมายความว่าอย่างไรล่ะคะ หนูไม่เข้าใจเลย
หมายความว่าพืชที่เรานำมาจากแหล่งเดียวกันแต่ทำไมถึงเปลี่ยนแปลงไปได้หลายลักษณะนะลูก ใช่แล้วล่ะลุงเลยเลือกที่จะหาคำตอบจากมะปรางดังนั้นในปี 2520 ลุงจึงเริ่มออกเดินทางไปทุกที่เพื่อหาพันธุ์มะปรางที่มีผลใหญ่เพื่อรวบรวมพันธุ์มะปรางที่มีลักษณะเด่นๆมาทำการทดลองและพัฒนามะปรางสายพันธุ์ใหม่จนประสบความสำเร็จ โดยลุงเริ่มปลูกจากจำนวนน้อยๆก่อนเพื่อจะได้เรียนรู้ข้อผิดพลาดและนำมาแก้ไขเพื่อก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง
คุณลุงใช้เวลาในการทดลองปลูกมะปรางนานไหมคะ
ลุงใช้เวลา6 ปีในการพัฒนาลองผิดลองถูกจนได้มะปรางสายพันธุ์ใหม่
คุณแม่บอกว่า คุณลุงสามารถพัฒนามะปรางสายพันธุ์ใหม่ได้ถึง7สายพันธุ์เลยเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะลูก
มะปราง7สายพันธุ์ที่ว่านั้นมีสายพันธุ์อะไรบ้างล่ะคะ
ลุงจะไล่ให้ฟังทีละสายพันธุ์นะลูกสายพันธุ์แรกคือพันธุ์เจ้าเนื้อทอง1สายพันธุ์ที่2คือพันธุ์เจ้าเนื้อทอง2สายพันธุ์ที่3คือพันธุ์เอมอิ่ม1สายพันธุ์ที่4คือพันธุ์เอมอิ่ม2สายพันธุ์ที่5คือพันธุ์ทองสุโขสายพันธุ์ที่6คือพันธุ์ทองพวงและสายพันธุ์ที่7คือพันธุ์ทองหยุด
คุณลุงคะมะปรางสายพันธุ์ใหม่แตกต่างจากสายพันธุ์เดิมอย่างไรล่ะคะ
จุดต่างของมะปรางสายพันธุ์ใหม่คือผลสีสวยมีขนาดใหญ่เมล็ดลีบแบนเปลือกหนาไม่ช้ำง่ายเนื้อแข็งไม่ฉ่ำน้ำรสชาติดีหวานสนิทและผลดิบจะมีรสมันไม่ระคายคอ
อ๋อ หนูเข้าใจแล้วค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเดินชมสวนด้านในกันดีกว่า น้องๆครับระหว่างรอเพลินไปเที่ยวชมสวนเรามาพักทำกิจกรรมสนุกๆกันสักครู่ดีกว่าครับ น้องๆครับเดี๋ยวเรากลับไปที่บทเรียนกันต่อเลยนะครับ
อ้าวพ่อลูกออกมากันแล้วเหรอ เป็นยังไงกันบ้างสนุกไหมเอ่ย สนุกมากเลยค่ะ หนูได้เห็นต้นมะปรางจริงๆแล้วด้วยค่ะ
ใช่แล้วยังไงเราก็ได้รับความรู้จากลุงบุญชอบอีกด้วยจากการที่ได้คุยกับลุงบุญชอบทำให้เห็นได้เลยว่าลุงบุญชอบเป็นผู้ที่มีความมานะอดทนกว่าจะคิดค้นพัฒนาสายพันธุ์มะปรางได้ถึง 7,000 ต้องอดทนใช้เวลายาวนานถึง6 ปีกว่าจะสำเร็จ
ใช่แล้วล่ะ เพราะอย่างนี้ไงล่ะ คุณลุงบุญชอบจึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติมากมาย จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช 2552 จึงได้รับการยกย่องให้เป็นครูภูมิปัญญาไทยรุ่นที่ 6 ด้านเกษตรกรรม จากการพัฒนามะปรางสายพันธุ์ใหม่ คุณลุงเขาเก่งจริงๆเลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะจ้า เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ได้มะปรางแล้ว เราออกเดินทางกันต่อดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ พอจะทราบกันแล้วใช่ไหมครับ ว่าเพราะเหตุใดคุณลุงบุญชอบจึงได้รับการยกย่องให้เป็นครูภูมิปัญญาไทย เอางี้ เดี๋ยวพี่จะสรุปให้น้องๆฟังนะครับ คุณลุงบุญชอบเอมอิ่มเกิดเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2492 ที่อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านเกษตรกรรม ในการผสมพันธุ์พืช มีความสามารถในการคิดค้นพัฒนามะปรางสายพันธุ์ใหม่ 7 สายพันธุ์ คุณลุงบุญชอบจะเน้นการทำเกษตรแบบผสมผสาน เป็นผู้นำวิถีชีวิตดีเด่น โดยการยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงโดยมุ่งเน้นพัฒนาพื้นที่ของตนเองให้เป็นจุดถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตรและเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้ที่สนใจ ผลงานของคุณลุงบุญชอบเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับจังหวัดและในระดับประเทศ และด้วยการที่คุณลุงบุญชอบได้นำความรู้ด้านการเกษตรที่ตนเองได้ทำการศึกษาค้นคว้าวิจัยจนประสบความสำเร็จเป็นประโยชน์ให้แก่สังคม จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติมากมาย ยกตัวอย่างเช่น ปีพ.ศ. 2539 ได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นระดับจังหวัด ปีพ.ศ. 2540 ได้รับประกาศเกียรติคุณผู้นำอาชีพก้าวหน้าระดับจังหวัดจากกระทรวงมหาดไทย และปีพ.ศ. 2552 ได้รับการยกย่องจากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ให้เป็นครูภูมิปัญญาไทยรุ่น 6 ด้านเกษตรกรรม จากการพัฒนามะปรางสายพันธุ์ใหม่ครับเอาล่ะครับน้องๆ ก่อนจากกันวันนี้เรามาทดสอบความรู้ความเข้าใจกันสักนิดนะครับ กับกิจกรรมฉายเดี่ยว ถ้าน้องๆพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
น้องๆ ครับ เรามาดูเฉลยไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ คุณบุญชอบได้รับการยกย่องให้เป็นครูภูมิปัญญาไทยด้านใด คำตอบคือ ด้านเกษตรกรรม คุณบุญชอบเอมอิ่ม ได้รับการยกย่องให้เป็นครูภูมิปัญญาไทยด้านการเกษตร รุ่นที่ 6 ประจำปีพุทธศักราช 2552
ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับไร่นาผสมคำตอบคือการปลูกพืชหลายชนิดบนพื้นที่เดียวกัน คุณลุงบุญชอบได้พัฒนาสายพันธุ์มะปรางด้วยวิธีใดคำตอบคือนำสายพันธุ์มะปรางทั่วประเทศมาทดลองปลูกครับ ข้อคิดจากคุณธรรมของคุณลุงบุญชอบที่นำมาเป็นแบบอย่างคือข้อใดคำตอบคือความอดทน ภาคเพียร เนื่องจากคุณลุงบุญชอบต้องใช้ความอดทนภาคเพียรพยายามเป็นอย่างมากกว่าจะประสบความสำเร็จในการพัฒนามะปรางสายพันธุ์ใหม่
เป็นอย่างไรบ้างครับน้องๆ ตอนนี้น้องๆทุกคนคงเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ากว่าที่คุณลุงบุญชอบจะประสบความสำเร็จจนเป็นที่ยอมรับและได้รับการยกย่องนั้น เกิดจากความมานะ พยายาม อดทน และมีความใฝ่รู้ น้องๆอย่าลืมนำคุณสมบัติเหล่านี้ของคุณลุงบุญชอบไปเป็นแบบอย่างนะครับ สวัสดีครับ